เวลาท่านประธานมองคนครับ ปกติแล้วแต่ละธุรกิจจะมีสิ่งสำคัญ หรือมีค่านิยมของแต่ละธุรกิจในการเลือกคนอยู่ อย่างประธานชองจูยองก็จะมีคติทำงานแบบรถแทรกเตอร์ อะไรที่ทำให้ได้ก็ทำให้ได้ หรืออย่างประธานลีพยองชอนเอง ท่านทำงานสไตล์ญี่ปุ่น ชอบคนทำงานสะอาดเรียบร้อย ดูว่าสมบูรณ์แบบแค่ไหน และสำหรับประธานอะโทมี่มองว่าบุคลากรหลักสำคัญในอะโทมี่คือบุคลากรแบบไหนเหรอครับ
สำหรับผมแล้วเนี่ย บุคลากร ที่ฮุนไดซัมซุง บุคลากรที่ทั้งสองธุรกิจนี้ต้องการผนวกรวมกันแล้วกันครับ
<laughs> โอ้โห
ถ้าเป็นบุคลากรแบบนี้ก็ดีมากเลยล่ะครับ
<laughs>
ถ้าไม่ใช่แล้วก็จะลำบากครับ ดังนั้นจะมีแต่ความละเอียดอย่างเดียวก็ไม่ได้ จะต้องมีความเด็ดเดี่ยวด้วยเช่นกัน ต้องมีความกล้าและความสามารถในการคาดการณ์
แต่คนที่มีครบแบบนั้นจะมีเหรอครับ
แม้ว่าจะไม่มีคนที่มีครบทุกด้าน แต่เขาก็จำเป็นที่จะต้องพยายามที่จะพัฒนาด้านที่ขาดไป รวมตัวกันระหว่างคนมีความสามารถมาเติมเต็มซึ่งกันและกัน แล้วก็พัฒนาให้สมบูรณ์แบบซึ่งกระบวนการเหล่านั้น จำเป็น สำหรับผู้นำมากๆเลยล่ะครับ
แล้วท่านประธานเวลามองพนักงาน ท่านกระตุ้นพนักงานที่กำลังดูอยู่ยังไง ให้พวกเขารู้ว่าประธานให้ความรักกับพวกเขาอยู่ครับ
ระหว่างที่ผมบริหารบริษัท ผมสั่งไว้เลยว่าอย่าจัดการกำกับหรือตรวจสอบ อันนี้ผมพูดอยู่บ่อยๆเลยล่ะครับ แต่การบริหารนั้น ก็คือศาสตร์การจัดการครับ
Management ใช่ไหมครับ
จะทำยังไงถึงจะดูแลจัดการได้ดี ผมก็บอกอยู่ตลอดว่าอย่าไปจัดการครับ
ผมฟังครั้งแรกก็ตกใจเลย
ดังนั้นการดูแลจัดการ การกำกับตรวจสอบคนนั้น เพราะเข้าใจว่า คนเราเดิมทีแล้วขี้เกียจ ถ้าปล่อยไปเฉยๆก็จะไม่ทำงาน จะเล่นจะอู้ตลอดเวลา เลยมานั่งตรวจสอบว่าเขาเล่นกันอยู่ไหม แล้วก็ให้เป้าหมายว่าเขาจะต้องทำให้ได้ถึงไหน เพื่อให้เขาไม่มัวเล่นกันอยู่ และกำกับให้เขาทำงานอย่างต่อเนื่อง ดูว่าทำไปได้ดีอยู่ไหม ซึ่งสิ่งเหล่านี้ส่วนใหญ่เขาเรียกว่าการบริหารจัดการครับ แต่ผมมีมุมมองที่ต่างไปครับ นั่นก็คือ ผมคิดว่าคนเราปกติไม่ได้ขี้เกียจ แล้วบางคนก็บอกว่าผมพูดเพราะไม่เคยเจอคนขี้เกียจละสิ มีคนขี้เกียจจริงๆนะมีคนที่ไม่ทำอะไรเลยก็มีนะเขาบอกแบบนี้นะครับ ผมก็เลยเถียงกลับไปว่า ผมมองว่า คนไม่ได้ขี้เกียจครับ เคยเห็นเด็กคนไหนขี้เกียจบ้างไหม ดูเด็กๆทารกที่เพิ่งเกิดสิครับ
ไม่ขี้เกียจเลย
ตอนที่นอนอยู่ก็กลิ้งไปกลิ้งมา ถ้าเริ่มเดินได้ก็เดินไปทั่วจับนู่นจับนี่ซนจนแม่เหนื่อยเลยทีเดียว ตอนที่เด็กลำบากกับการอยู่เฉยๆก็คือตอนป่วยครับ ดังนั้นเด็กๆเขาจะพยายามที่จะเคลื่อนไหวตลอดเวลา เขามีแรงจูงใจในการเคลื่อนไหวนู่นนี่อยู่ข้างในครับแต่ทำไมกลายเป็นคนขี้เกียจไปได้อันนี้มีเหตุผลอยู่ครับ เราไม่ให้ทำในสิ่งที่เขาอยากทำแต่ให้เขาทำในสิ่งที่เขาไม่อยากทำ พอเริ่มถึงวัยเรียนพอไปโรงเรียนก็เริ่มมีเด็กขี้เกียจเกิดขึ้นครับ ดังนั้นถ้าเราจะสร้างแรงจูงใจออกมาไม่ให้เขาขี้เกียจต้องให้เขาเคลื่อนไหวอยู่เรื่อยๆ อย่าให้เขาหยุดนิ่งนะครับ มีวิธีเดียวเลยครับ ก็ให้เขาทำในสิ่งที่เขาอยากทำ ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้ว เขาจะ ทำอะไร ทำไปทำไมจะทำเมื่อไหรและจะทำแค่ไหน ผมบอกให้พวกเขากำหนดและตัดสินใจด้วยตัวเอง ส่วนใหญ่มีเหตุผลที่เกลียดงานกันอยู่ข้อหนึ่งครับซึ่งเหตุผลนั้นคือเขาไม่มีสิทธิ์ในการตัดสินใจเพราะพอทำงานที่คนอื่นสั่งมันเลยกลายเป็นเหมือนหุ่นยนต์เครื่องจักรคนเราไม่ใช่เครื่องจักรจะต้องขยับเขยื้อนครับสุดท้ายเราก็เลยไม่อยากทำงานไปสั่งเขาว่าฉันจะเป็นหัวเองส่วนพวกแกเป็นมือเท้าใช้บุคลากรกันแบบนี้เป็นการใช้บุคลากรอย่างไม่ถูกต้องและไม่ได้ประสิทธิภาพ ให้เขาตัดสินใจเองคิดเองแล้วก็ขับเคลื่อนเองต้องเป็นแบบนี้ ส่วนใหญ่ถ้าเข้ามาในบริษัท ก็จะมีการแบ่งงานให้การบ้าน ให้ตั้งเป้าหมาย พยายามใส่เขาไว้ในกรอบของการจัดการ แต่สำหรับผมถ้าเป็นไปได้ ผมปล่อยเลยครับปล่อยใจ ปล่อยพวกเขาหน่อยถ้าปล่อยไว้เฉยๆแล้วตัวเขาเองก็จะคิดว่า อุตส่าห์ได้เข้าทำงานแล้วไม่อยากจะทำงานเหรอครับ อยากทำหมดเลยครับได้รับเงินเดือนด้วยมีใครไม่อยากทำงานบ้าง ดังนั้นพวกเขาพยายามจะทำงานลูกเดียวเขาก็วิเคราะห์ระบบบริษัท แล้วก็ ค่อยๆเริ่มทำงานผมบอกให้บอกคนใหม่แบบนี้ แต่ส่วนใหญ่เข้ามาคิดว่าได้รับเงินเดือนแล้วฉันจะตั้งใจทำงาน แต่ถ้าตั้งใจทำงานโดยไม่รับรู้เรื่องที่เกิดขึ้นรอบตัวเลยประเด็นคืออันนั้นมันเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมหรือเปล่าดังนั้น ถ้าเราปล่อยเขาไปแล้ว เขาก็จะพยายามหาอะไรสักอย่างครับ ถ้าทำไปแล้วก็จะเริ่มสังเกตระบบทั้งหมดวิเคราะห์ได้ว่าส่วนไหนขาดเหลือ และจะเริ่มรู้ว่าเขาจะต้องไปเติมเต็มส่วนนี้เป็นหน้าที่ของเขา ถ้าแบบนั้น ส่วนขาดเหลือขององค์กรก็จะถูกเติมเต็ม และค่อยๆสมบูรณ์แบบขึ้นครับ เพราะพวกเขาตัดสินใจด้วยตัวเขาเอง เขาก็จะยิ่งมีความมุ่งมั่นที่อยากจะทำมัน ก็สามารถทำงานอย่างสนุกสนานได้
Leadership ในฐานะการเป็นประธานนั้น คือการทำให้เสียงที่พระเจ้าให้กับเขาเหล่านั้น สามารถเปล่งออกมาได้อย่างธรรมชาติ
ดังนั้นนกก็ต้องร้องจิบจิบอยู่เรื่อยๆนะ ม้าก็ต้องวิ่ง ปลาก็ต้องว่ายน้ำไป คนก็เหมือนกันครับ เราจะต้องเคลื่อนไหวจะต้องทำอะไรสักอย่าง บทลงโทษสูงสุดเราก็รู้อยู่ดีครับ ติดคุกถูกขังเดี่ยวนะครับ อันนี้คือบทลงโทษที่หนักที่สุด ดังนั้นถ้าเราเริ่มจากความคิดที่ว่าคนนั้นเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยากจะเคลื่อนไหว อยากจะทำงานครับ คนเราขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวเอง พอทำแบบนั้นแล้ว ดูจากดัชนีการบริหารในเชิงรูปธรรมแล้วเนี่ย ก็ต้องดูว่าเกิดผลงาน performance ออกมาหรือเปล่า แต่อะโทมี่ผลงานออกมาดีอยู่นะครับ พนักงานคนหนึ่งทำยอดขายได้ประมาณ 210 ล้านบาท มีประสิทธิภาพมากเลยครับ
ผู้เชี่ยวชาญด้านบริหารมาเห็นคงส่ายหัวว่าไม่ดูแลจัดการแบบนี้ได้เหรอ
ใช่ไหมล่ะครับ ดังนั้นคราวนี้เนี่ย ในส่วนระบบการดูแลจัดการโดยละเอียดยิบย่อย เราใช้ระบบในการจัดการไม่ใช่แค่จัดการการผลิตเท่านั้นนะครับ แต่เอาไปใช้ในการดูแลบุคลากรเช่นกัน อยากให้มองในมุมมองของความเป็นคนมากกว่าครับ